นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนาวาตรีหญิงโนสมา หลีเส็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล และส่วนราชการ ลงพื้นที่อำเภอควนกาหลง และอำเภอมะนังจังหวัดสตูล เยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนและชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุวาตภัย 3 หลังคาเรือน หลังจากจังหวัดสตูลมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องมีลมพายุพัดแรงส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังคาเรือน โดยหลังแรกเป็นบ้านของนางสุรภาชัยโรจน์ที่บ้านเลขที่ 183 หมู่ที่ 3 บ้านควนล่อน ตำบลควนกาหลง ซึ่งบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากพายุพัดหลังคาบ้านเรือนนั้นหลุดออกจากตัวบ้าน เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่งผลให้หลังคาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านได้รับความเสียหาย ส่วนบ้านหลังที่ 2 เป็นร้านอาหารตามสั่งป้าแดง ที่บ้านเลขที่ 157 หมู่ที่ 3 ตำบลควนล่อน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังแรกประมาณ 150 เมตร ได้รับความเสียหายจากพายุฝนพัดหลังคาสังกะสีหลุดออกจากบ้านเช่นกัน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงได้มอบหลังคากระเบื้องและมอบเงินเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นให้แก่เจ้าของบ้านทั้งสองหลังแล้ว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและคณะเดินทางต่อไปยังที่บ้านของนายวินัย ฤทโต ที่บ้านเลขที่ 138 หมู่ที่ 6 ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมทั้งติดตามความเสียหายบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากพายุลมพัดรุนแรงทำให้บ้านพังทลายทั้งหลัง ซึ่งขณะที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมด โดยการช่วยเหลือในเบื้องต้นที่ทำการปกครองอำเภอมะนังได้มอบถุงยางชีพให้แก่เจ้าของบ้านแล้ว และทางองค์การบริหารส่วนตำบลปามพัฒนาได้ลงพื้นที่ประเมินความเสียหายในเบื้องต้น และยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือไปยังอบต.ปามพัฒนาแล้ว
ในขณะนี้เนี่ยยังมี ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านอยู่นะยังมีอากาศที่แปรปรวนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของลมพายุเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ควนกาหลงและมะนังนะครับก็ต้องระมัดระวังพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวัง ใครที่อยู่ใต้ต้นมะพร้าวลูกแก่อยู่ใต้กิ่งไม้ผุอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะบ้านที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยต้องระมัดระวังนะในส่วนนี้ส่วนเรื่องของน้ำท่วมบ้านเราไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่า ร่องความกดอากาศต่ำหรือชุดมรสุมลูกนี้กำลังจะหมดไปแล้วจะมาอีกทีก็ตอนนู้นแหละนะฮะตอนประมาณสัก ช่วงเมษาพฤษภาใช่ไหมที่จะมีน่าจะเป็นลักษณะของฝนตกแช่แล้วก็อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนู้นใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นเรื่องของ เรื่องโพสิทีฟนะฝนตกช่วงนี้ของจังหวัดสตูลทำให้พี่น้องชายฝั่งทะเลพี่น้องเกาะแก่งเนี่ยมีน้ำมากขึ้นมีน้ำบริโภคอุปโภคมากขึ้นครับ